ในมอมอไซค์อยู่เนี่ย
ไปกัน ไปกันก่อนเดี๋ยวพี่
ผมผมก็จะหนาวอ่ะพี่ ผมไม่มีชุดพรางเลย
เกี่ยงกันนักเดี๋ยวกูแจกแจกลูกทองเลยนะ
ไม่เป็นไร
เกี่ยงกันนัก
เออเอาเอาไว้เอาไว้
สร้างกลับมาสร้างอันอันนี้ให้หน่อยพี่แคมป์ไฟให้หน่อย
ได้ได้ได้ จัดจัดให้ เดี๋ยวไอ้คิดจัดให้
มีปืนแรงๆไหมแต่ต่อไม่ได้เอาพกพกไปนะ
พี่ พี่เอาปืนพกไปล่ะ
ไม่ไม่ไม่เราอะเราอะ
ผมเอายู เอ็ม พี มา
อ๋อโอเคได้อยู่
ยู เอ็มพีเอฟ ดี ตาลายแล้วมันหนาว <laughs> ตาลาย
หนาวตาลายนะมึง
อืม
โอ้โหขนาดใส่ชุดนะเนี่ย <laughs> ยังซีสามยังซีหนึ่งไม่เลิกเลยเนี่ย
ผมก็ซีหนึ่งครึ่งหลอดแล้วเกินครึ่งแล้วนะ
ต้องรีบไปต้องรีบไปรีบไปรีบกลับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ไอ้อันนี้แม่งหันหันน้ำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายหมู่ จะทำเป็นฉากหรือจะทำเป็นไอ้นี่ดีวะทำเป็นฉากขึ้นไปแล้วกันเฮ้ย มันก็ มันก็ไม่ปลอดโปร่งนี่วะ เอางี้แล้วกัน อืมแหละ
มองซ้ายมองขวามีรถหรือเปล่า ไม่มี
เอาไงดีวะ นี้แหละ
ไอ้รถคันแดงมันมันคาดสองล้อใช่ไหมต่อ
อะไรนะพี่
รถคันแดงอ่ะคาดอะไรบ้างสองล้อแล้วก็เบาะ
ขาดสองล้อเบาะซ้ายแล้วก็มันขาดเบาะซ้ายเบาะขวาแต่ว่าเราซื้อเบาะซ้ายก่อนโอ้โหสวยแล้วพี่ <laughs> เนิน แล้วก็มีแบตขาดแบต ไม่รู้ว่าไดชาร์จขาดหรือยังหรือเปล่านะแต่แบตก่อนเอาแบตก่อน ท่านที่วิ่งได้ก่อน <laughs> แล้วไปซื้ออยู่เอาโพส ซื้อประตูอะไรอยู่เอาโพสเอา โอ้ <laughs> ปืน
กูนี่ก็จะชิวเกินนะแม่งจะทำบ้านแบบไหนวะเนี่ย กูนี่จะทำ โซนกินข้าวแบบไหนเนี่ยกูเนี่ย
โซน เราจะเอาเหล็กอยู่โรงเหล็กหรือในเมืองใหญ่อะ
ก็วนเดี๋ยววนวนเมืองเอาวน
อืม
วนเมืองเอาไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยเฮ้ยเลยเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สวยไม่สวย เอาแบบนี้แล้วกัน
เฮ้ยอย่าอย่าติดหินนะ
อะไรนะจะติดอะไรนะ
ติดหินโอ้ฟังเป็นอะไรนะ
อืม นึกว่าจะติดอืมอย่างนั้นแล้วหน่อย
แหม
แหม
เอาเอดับ เอออะไรก็สไนสักกระบอกหนึ่งก็ยังดี ส่วนมากผมเห็น drop drop กระสุนไม่ drop ปืน drop ปืนไม่ drop กระสุนอะไรของมัน
อืมมันต้องทำใจอะถ้าเล่นเซิร์ฟเนี้ยก็คือปืนในการการบวกเราก็ต้องคิดแล้ว
อืม
ต่อ
ว่า
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ใกล้แล้วใช่ไหมปะปะเฮ้ยเออยานอวกาศนี่ไม่มีไม่มียาให้หมอบซะด้วย
มียานปะ
ผมจะหนาวตายอยู่แล้วเดี๋ยว ฝากบูปินกัน
บูปินเลยบูปินเลยทำบูปินเลย
ถ้า ถ้า airdrop มียานว่าแปลว่าแม่ง
พี่ได้ยินเสียงปืน
คือ
ยานยิงปืนหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ยินนะ
มันปิ้วปิ้วปิ้วอะ ไม่ใช่เสียงมันปุ๊บวับปุ๊บวับนี่นะ
ไม่มีให้หลบว่ะ
นี่หมอบหมอบตามหญ้านี่น่าจะพ้นอยู่มั้ง
วูบวับวูบวับ
หญ้าเล็กๆไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะอาจจะโดนก็ได้นะ
พ้นอยู่พ้นพ้น พ้นอยู่แต่ มึงต้องระวังไอ้นี่แล้ว ระวังอะไรนะ ระวัง กระสุนปริศนา
อืม มันเล็งใครมันเล็งใครหรือเปล่าล่ะพี่ระวังนะ เออ
วัยรุ่นนกกุมลี
ถ้ามันจะไปปะ
เฮ้ย
ไม่ไปมันรอจนกว่า
อืม มีคนเหรอ
ไม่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 ตาลาย ตา
มัน
จะซีสองแล้วอะ
มันรอจนกว่าไอ้เนี่ย มันรอจนกว่าแบบเขาเรียกอะไรไอ้นี่
อู้เลือดเหลือเจ็ดสิบเจ็ดแล้วต้องรีบแล้วพี่
ไอ้นี่จะระเบิดอะ ไอ้ดับจะระเบิดอะ
อย่าพึ่ง อย่ามาฟึ่งมาทางนี้ เฮ้ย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 มึงอย่ามา โหดูพุ่มหญ้าหลบ จะหลบพ้นหรือเปล่านะผมว่ามันเห็นคนหรือเปล่าวะพี่ ไม่รู้นะ
คนคนอยู่ข้างในหรือเปล่า
ซอมบี้ซอมบี้ยังอยู่ปะล่ะถ้าซอมบี้ยังอยู่ก็คือไอ้นี่นะ ซอมบี้อยู่ก็เขาเรียกอะไรนะ คน คนไม่มีแต่ถ้าซอมบี้หมดก็คือมีคน
อาจจะแอบแอบเข้าก็ได้นะพี่
สังเกตแค่เนี้ย stealth เหรอ stealth เข้าเหรอ
ใช่ stealth ใช่มันต้อง stealth เพราะยิงปืนปุ๊บ ยานอวกาศยิงมันแน่ พี่เพชรอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังเราเนี่ย โกมันเห็นวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึง เฮ้ย กูหมอบอยู่ในหญ้านะเว้ย
เจอกัน
หญ้านี่ช่วยไม่ได้พี่ เข้าบ้านเร็ว <laughs> หญ้านี่ช่วย เฮ้ย
ไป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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยงานแรกก็เอาไปละอ่ะ
หญ้าเล็กช่วยไม่ได้เลย
งานแรกมึงก็โดน งาน งานแรกก็เอากันละ ยังไม่ทันไปไหนเลยฮะเอ้ยแค่ airdrop
สี่จะสี่สองแล้วตายแล้ว
ต้องเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านได้ก่อน
แค่ แค่ airdrop ลูกเดียวเนี่ยมึงวุ่นวายกันแล้วเหรอ
เฮ้ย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  หมอบแล้วกูหมอบแล้ว
ไม่ชอบเสียงต่อเฮ้ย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 
ต้องรีบวิ่งเข้า airdrop พี่ หญ้าเล็กช่วยไม่ได้พี่มันหญ้ามันน้อยอ่ะ มันเข้ายาก
เดี๋ยวนะนู่นนู่น
เฮ้ยอากาศหนาวหายไหมวะโอ้ไม่หายอีก เฮ้ยมันยิงใครอะพี่
ยิงไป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  เยอะ
เออ
มีกางเกงมีเสื้อให้ใส่ไหมหนาวจะหนาวตายแล้ว
เออทำอย่างนี้ดิ เดี๋ยว
เอาตัวนี้ไปก่อนปะ
ไหนก่อน
เฮ้ย โอเค
เอาใส่ใส่ก่อน
โอเค โอ้
เดี๋ยวเรา
พี่ได้ไขควงมาไหมเนี่ย
นี่พี่นะ เอามาเอามา
โอเค
เอาไปปุ๊บเอ้าลืมไขควง
เปิดเปิดเร็ว
วุ่นเลยนะ
เปิดเร็วเฮ้ยมันยิงผมแล้ว ผมรอให้ผมรอให้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดดเข้าไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ย โดนยิง
ว่าอะไรยิง
เออเข้าไม่ได้
เฮ้ย
เออเข้าไม่ได้
แม่งกวนตีนไอ้สัตว์ แม่งกวนตีนหนีหนีเออโดนยิงแล้ว
airdrop ก็ยากไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่งเออโดนยิงอีกนัดแล้ว กูจะตายแล้ว หมอบหมอบคาน ไม่หนีหนีแม่งกวนตีนใช่ไหม airdrop แม่ง drop กวนตีนน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงกู กูขากระเพกอยู่ครับ เดี๋ยวจดจดจำแผน
ก็จะเอาไม่ได้ป่ะพี่เข้าไม่ได้ป่ะ
เออเอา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 
จดจำแผนที่ไว้ก่อน
เข้าไม่ได้
จดจำแผนที่ไว้
เอาเอามาก่อนเอามาก่อน
ถ้าตายปุ๊บ
อ่า ครับ
เออโดนยิงอีกนัดแล้วจะตายแล้ว
เข้าไม่ได้อะต่อ
หนีพี่หนีผมจะตายแล้ว ผมคานเออ
เออ
อ๋อเหรอเหรอ
ตาย
โอ้สภาพไอ้เหี้ย
ระเบิดมันจะโดนศพผมไหมวะ แม่ง airdrop ลุมกวนตีนมากเลย
สภาพ สภาพแต่ละคนแม่งเหี้ยมาเล่นเซิร์ฟนี้แม่งแลแบบไอ้นี่กันอะโคตรทุลักทุเลกันอะ
ที่ตัก
ตายไหมพี่พี่ตายไหมเดี๋ยวไปเก็บศพตัวเองก่อนนะ
มามามากลับมากลับมาถ้าไม่ได้ก็กลับมาแล้วก็ไปของไปขายทำเอารถกันแล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรรีความหนาวพอดี ไม่อะไรแล้ว
อ๋อเหรอได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยิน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 
พี่ได้
ตายคาบ้านเลยอะ
เหรอต้องไม่รู้ว่าระเบิดถึงหรือเปล่านะขอถ้าระเบิดถึงเนี่ยของหายหมดเลยนะ
มันมันมันเหมือนมันยิงพิ มันเหมือนมันมันยิงพิซไซมาใส่บ้านอะ
เหี้ย ยิงพิซซ่าใส่บ้านเลยเหรอ
ใช่พี่
มันจะโหดเกินไปแล้ว
มันไม่มีหญ้ามันไม่เหมือนแบบลงลงแถวทุ่งหญ้า <laughs> แล้วแม่งลงตรงเนิน
เดี๋ยว
ลงตรงปากเนินน่ะ
เดี๋ยว กู้ของแล้วกลับเลยต่อ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้
โอเค ใช่ใช่
พี่ต้อง
กู
กระโดดเข้าไป เข้าไม่ได้
ผมค้านอย่างเดียว
ไม่ต้อง คนต้องตีกัน อืม
ถ้ากู้ของกู้ของกลับมามาแล้วเดี๋ยวไปเอารถกันดีกว่าไปกู้รถกันดีกว่า
ดอกแม่งลงกันตีใช่ไหมเลย
อืมมันเอาไม่ได้อะ มันลงแบบ โอ้โฮ มันเนิน เนินอะ เนินสูงอะ เราอยู่เนินต่ำอะ ขึ้นไม่ได้
ดีท้าทายดีแบบเนี้ย
ดีแต่ แต่แต่ถ้ามี อันนี้มาเฝ้าอย่างนี้ drop ของดีนั่นนะ ถ้ามียานอวกาศมาเฝ้านะ
ใช่ น่าน่าจะดับน่าจะดับของดีอะดูทรงละ
แต่มันดูมัน drop ดิ
แต่มันเข้าไม่ได้
แต่มันดูมัน drop ดิ
แต่มันเข้าไม่ได้อะ
แต่เขาเขาไม่ได้อะ
อืม
จะเข้าไปกู้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้อยู่ในหญ้าด้วยศพ
เฮ้ยเฮีย
เขาอยู่ในบ้านไง
ปกเป็กปกเป็ก
มายิงทรายออกมา
ผมคานเนาะอย่างเดียว <laughs> ก็เลยจะคานเข้าบ้านเลยมันยิงก่อน
บอกแล้วให้พกดวงมาเยอะๆไม่พกกันไอ้พวกนี้
โอ้ ขนาดอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเสียงยานเลยเนี่ย
<laughs> บอกให้พกดวงกันมาเยอะๆไม่ยอมพกกัน ลักกี้อ่ะรู้จักไหมถุงลักกี้อ่ะ
ไม่ถ้าถ้าหญ้ามันเยอะเหมือนแถวโซนเขียวนะสบายเลยอันนี้ <laughs> หญ้าหญ้าตรงป่าหิมะนี่มันหลบไม่ได้ไงไอ้แท่งเล็ก
พอหลังก็พก
ๆโอ้แล้วจะกู้ของยังไงวะเนี่ยเก็บแค่ปืนก็พอแล้วมั้งเก็บแค่ปืน
เอาละ กูออกแบบบ้านแบบไหนวะเนี่ย
กลัวมันโดนระระแรงระเบิดหายอะปืนถ้ามันอยู่ไกล
สมยองก๊อกกึ๋ง เฮ้ยกู ออกแบบบ้าน อะไรของกูเนี่ย
เฮ้ยวับโอ้โหแม่งวิ่งวิ่งไปตั้งไกลแล้ว
วาร์ป
เชียร์เชียร์เชียร์
อะไรอยู่ๆก็วาร์ป
เชียร์เชียร์มันเห็นผมแล้ว หมอบในหญ้ากัน
อย่าไปกลัวมันกระโดดขึ้นยานมันเลย
พี่เพชรถึงยังอะ
อืม
ใกล้แล้ว ๆ ๆ
กลับเลย แล้วเดี๋ยวไปเอารถกัน
เดี๋ยวยังยังยังกู้ไม่ได้เลยพี่
แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปฟาร์ม เดี๋ยวเราจะได้ไปฟาร์ม
ยานมันเฝ้าอยู่เนี่ยจะกู้ได้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ได้ไปฟาร์ม
ของ
เราจะได้ไปฟาร์มที่อื่นด้วย วันนี้เดี๋ยวเป้าหมายเป้าหมายเดี๋ยวเราจะเข้าไป
แม่งถ้า
บูทแคมป์
ถ้านั้นระเบิดไม่น่าเหลือ
ไปบูทแคมป์ไปตรงไอ้นี่กันดีกว่า ไปอะไรนะ
โอ้โห ศพผมศพ
ไปบูทแคมป์ ไปบูทแคมป์แล้วก็ หรือว่าจะเอาดีเอาดีสี่ไหม
เฮ้ยพี่ศพผมหายโอ้เด้งศพเด้ง
พี่ พี่ไปมาแล้วพี่ของไม่ค่อยมีนะ ของน้อยมาก
ของไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่
ถ้าไปบีสองก็ยังไงอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยยิงยุงหยุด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 ก่อนหยุดก่อนครับลูกพี่
ไป ถ้าของไม่ดี งั้นก็เดี๋ยว
ก่อนก่อน
บีสี่อยู่ไหนวะ
มันยิงใครอะพี่เพชร
ไอ้ยิงพี่ยิงพี่ยิงพี่
บีสี่มีอะไร
ดีสี่ไม่มี
ไม่รู้นะพี่
มีถ้าถ้าไข่นะได้ปืนอยู่
ขายได้ปืนใช่ปะไปไหนดีเราวันนี้
พี่เพชรพี่เพชร
กู้รถไป
รอมันไว้ก่อนนะพี่
พี่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยมึง บินมาหาพระแสงอะไรไปเลย
ปาแสง อย่าให้กูเดือดได้ต่ออย่าให้กูเดือดนะประมาณเนี้ย
ขานครับ ยิงใครยิงพี่เพชรล่ะ โอ้โหเกาะผมแหกเลยอะไรวะ
ไม่รู้นะ
ไปหนีจากตรงนี้กันเถอะ นี่เฮ้ย
ต้องรีบไปแล้ว บอกใกล้ระเบิดแล้ว
เออโดนยิงเอออย่าอย่ายิงกูอย่าพันแผลกัน พันแผลกัน
แต่ละคนนะ
โอ้ซีสี่เลย พันแผลกัน รีบไปเลย ไม่น่ามาเจออันนี้เลย
ชีวิตทำไมกูต้องประตกระกรรมลำบากเดี๋ยวประมาณเนี้ย <laughs> ใช่ไหม
ม็อบม็อบแล้วหญ้า <laughs> ม็อบแล้วหญ้า แล้วหญ้ามันมันบางอ่ะหญ้ามันน้อย
ดูนี่แม่ง ดูนี่ก็สรรหาทำอะไรไปเรื่อยในบ้านนะตอนนี้
เออดักหน้าเราดักหน้าเลย
เรา
มันไม่มีหญ้านะข้างหน้าไม่มีหญ้านะบอกไว้ก่อน
<laughs>
เราอะเราไปไกล
วิ่ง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  วิ่งแล้ว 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 โอ้โห
ทำบ้านก่อนแป๊บวันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยววันนี้ไปฟาร์มกันทุกคน
พี่มีมีที่ซ่อมกระเป๋าไหมผมของผมหายไปไหนวะ
มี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 
บีสามพี่ไปบีสามต่อไหม
มามา
ไหนพี่พี่ทิ้งแล้วล่ะพี่ทิ้งแล้วล่ะ
เออไปไป เออมีต่าง
บีสามตรงไหนวะ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างบ้านเราเองบีสามอ่ะ
ล่าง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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
อืม
เออ
เอ๊ะนี่